มันก็เป็นการเล่นสมบัติสำนวนนั่นแหละ พูดมาเถอะมันคือการเล่นสมบัติสำนวนมันไม่ใช่การพูดฉันสิทธิ์หรอกคำพูดที่พูดออกมามันก็กระทบกระทั่งหลายคำแล้วก็เป็นคำที่ค่อนข้างรุนแรงก็ไม่พอใจพี่หนุ่มก็พูดมาตรงๆเลยไม่ว่าไม่พอใจไม่ต้องมาพูดว่าเป็นการพูดฉันสิทธิ์หรอกถ้าจะพูดฉันสิทธิ์แล้วทำไมไม่พูดกันไปส่วนตัวกันล่ะก็เป็นสิทธิ์อาจารย์อันนี้เอามาโพสต์เพจอาจารย์วอก็คนตาม6
ใช่
ล้านกว่านี่เอามาให้คน6 ล้านกว่าอ่านแล้วมาบอกว่าเป็นฉันสิทธิ์ ก็ตอบกลับเขาเหมือนกันนั่นแหละก็พูดไปตรงๆว่าตอบกลับเขาก็ใช้ข้อความที่มันพระไม่ควรจะใช้หลายคำฆาตกรต่อเนื่องอย่างเงี้ยหมายความว่ายังไง ตัวเองก็เคยใช้คำที่ไม่เหมาะสมมาเยอะแล้วนะฆ่าเวลาบาปไม่น้อยกว่าฆ่าคนอะไรนั่นน่ะ
อื
มาพูดมาแล้วอร่อยจนลืมกับวัดก็พูดมาแล้วแล้วก็ยังซ้ำมาพูดอีกว่าล่าสุดก็ยังมาพูดอีกว่าถ้าอยากรวยเร็วก็ต้องดิไอคอนแล้วแหละ
ม โอ้ใช่
ท่านวอก็ไม่สำเนียกตัวเองเหมือนกันนั่นแหละหลายคำที่ตัวเองพูดนั่นน่ะควรสำเนียกบ้างตักน้ำใส่บาตรชะโงกดูหน้าตัวเองบ้าง ไม่ต้องมาพูดสมบัติสำนวนหรอกอันนี้พูดแบบตรงไปตรงมาแบบกัลยาณมิตรเลย
ป๊า
แล้วเคสเนี้ยท่านก็ควรจะออกมายอมรับให้มันอย่างตรงไปตรงมาดิฉันก็พูดไปแล้วดิฉันไม่อยากจะพูดฉันก็อุตส่าห์ปกป้องท่านดิฉันก็บอกว่าการที่ท่านนะจะไปรับนิมนต์นะมันไม่ผิดหรอกดิฉันเห็นด้วยนะไปรับนิมนต์ไปถือตาลปัตรดิฉันไม่ว่าหรอกแต่สิ่งที่ท่านทำแล้วมันน่ารังเกียจคือท่านไปเที่ยวพูด
จริง
อุดหนุนบริษัทแบบเนี้ยที่มันเป็นการชักชวนมีคนไปลงทุนแบบเนี้ยท่านไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้ท่านก็ไม่ได้ฉลาดทุกเรื่อง ท่านก็ไม่ได้ต่างจากพี่หนุ่มหรอกท่านวอท่านไม่ได้ฉลาดทุกเรื่องท่านไม่เป็นพระ
ใช่
ถือบาตรออกไปขอข้าวคนอื่นกินมาพูดเรื่องธุรกิจมีความรู้เรื่องธุรกิจเหรอ หรือว่าเคยทำธุรกิจถึงมีความรู้เรื่องหรือว่าลึกๆท่านเคยทำธุรกิจหรือเปล่านี่คือการตั้งคำถามนะคะไม่ใช่ยืนยันข้อเท็จจริง
แล้วข้อที่ไม่น่าพูดเนี่ย
ท่านไม่ใช่ท่านเป็นพระท่านไม่เคยทำธุรกิจท่านจะไปสู่รู้ดีเรื่องธุรกิจได้ยังไง สอนเป็นเรื่องเป็นเรื่องแหมไปบอกไปว่าคนเนาะเวลาโง่เวลาจนมีเหตุผลนู่นนี่นั่นที่จะจนแต่เวลาจะขยัน ไม่มีเหตุผลที่จะขยันไม่ยอมมาเข้าสัมมนา สรุปก็คือคนที่ฉลาดต่างหากที่ไม่ไปสัมมนากับอีบริษัทนั่นแล้วมันไม่โดนโกงเงินนั่นน่ะ ตกลงใครฉลาดระหว่างท่านที่ไปนั่งเทศอยู่บนนั้นกับคนที่เขาไม่ไปวงสัมมนา กับคนที่เขาชาวบ้านที่เขาทำมาหากินสุจริตแล้วเขาไม่ตกเป็นเหยื่อของดิไอคอนนั่นน่ะ ที่เขาไม่ต้องไปหมดเงินหมดทองไปตุนอาหารเสริมไปตุนผลิตภัณฑ์ของบริษัทนั้นมาแล้วสุดท้ายก็แดกไม่ได้เงินก็ไม่ได้ ประเด็นปัญหาคือดิฉันไม่ว่าเลยเวลาที่ท่านจะป้องอะไรพวกเนี้ย
จริง
คำถามคือท่านไปบอกว่าคนนู้นคนนี้เขาพาท่านออกจากวัดอ่ะถ้าคนพวกนั้นไม่ใช่ดาราไม่มีเงินมีทองทุกคนสามารถไปดึงมือคนอย่างว.วชิรเมธีออกมาฉันข้าวที่บ้านได้ไหมเดี๋ยวดิฉันจะให้อีคงอีคำที่มันอยู่แถววัดที่เชียงรายนั่นน่ะนิมนต์ท่านท่านจะไปไหมมีคิวให้ไหม
ไม่มา
ถ้ามันไม่ใช่คนมีชื่อเสียงไม่ใช่ดาราเซเลบเจ้าของบริษัทที่มันสามารถถวายทุนได้เป็นล้านๆน่ะ คนแบบว.วชิรเมธีจะไปไหมถ้าไปถ้าไปเดี๋ยวกูจะให้อีแก้วอีคำไปนิมนต์ ฉันข้าวแบบไม่ต้องใส่ซองอย่างเงี้ยให้กินข้าวเฉยๆแล้วมาเทศโปรดอย่างเงี้ยมาไหม ท่านต้องยอมรับความจริงบ้างเถอะไม่ต้องไปสัมบัติสำนวนหรอกฉันก็สัมบัติสำนวนได้ไม่พอไม่แพ้กับท่านแหละไปโหนกระแสกับดิฉันก็ได้
โอ้โห
ดิฉันก็ไปเรียนเก้าเหมือนกันนะท่านก็ไปเรียนเก้า ก็ไปเรียนเก้าเท่ากันก็ไปได้ดิฉันก็ จะได้แบบท่านเทศได้ดิฉันก็เทศได้เหมือนกันนั่นแหละดิฉันจะได้เทศโปรดพระบ้างว่ามองความจริงบ้างเถอะ
เออ
ก็แค่ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาเรื่องนี้ท่านพูดผิดก็ท่านไปเชียร์คนอ่ะท่านบอกว่าท่านอ่านประวัติเขามาอย่างดีอย่างนู้นอย่างนี้แล้วพอ <coughs> วันหนึ่งมันไม่ได้เป็นแบบนั้นน่ะ ท่านรู้เท่าไม่ถึงการท่านก็ยอมรับไปเถอะ แล้วที่ท่านไปเชียร์บริษัทเขาบอกว่าถ้าอยากรวยก็ต้องดิไอคอนแล้วท่านเป็นปริญญาเก้าแต่ท่านไปพูดว่าเรื่องการพูดแซะพูดอย่างนี้มันเป็นเรื่องปกติถ้าท่านทำได้ดิฉันก็จะรู้ไว้ว่าแต่ก่อนที่ดิฉันเคยทำตอนเป็นพระดิฉันก็ทำได้เหมือนกันแหละ เพราะท่านก็มองว่ามันเป็นเรื่องปกติขนาดท่านเป็นพระมหาเถระแล้วนะถ้าพูดถึงเรื่องพรรษาท่านยังทำได้ดิฉันก็ทำได้เหมือนกันได้อย่างนั้นน่ะแต่ก่อนน่ะ
ใช่ แสดงว่าเขาอย่างนี้เขาเลือกฝั่งสิใช่ไหมคะ
มันต้อง ไม่รู้คำว่าเลือกฟังคืออะไรอ่ะพี่ตาตาง
เลือกฝั่งเลือกฝั่ง
เลือกฟังเลือกฟัง
เลือกข้าง
<coughs> เลือกฝั่งใครอ่ะ
ฝั่งนั้นไง
ไม่รู้ว่าเลือกฝั่งหรือเปล่าจะจนถึงทุกวันนี้แล้วเนี่ย <coughs> ท่านน่ะในฐานะที่ท่านเป็นพระที่มีชื่อเสียงมีคนศรัทธามีคนเคารพเยอะๆดิฉันอยากให้ท่านทำตัวเป็นกระบอกเสียงกันบ้างพระนั่นน่ะ ทำตัวเป็นกระบอกเสียงให้กับชาวบ้านดิฉันก็ไม่ได้บอกว่าพี่หนุ่มเขาดี 100% หรอกแต่หลายๆเคสเนี่ยถ้าพี่หนุ่มไม่ทำเนี่ย
อืม
คุณเคยรู้ไหมว่าอย่างเคสเนี่ยมันมีคน ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองนะ กินยาฆ่าตัวตายเพราะ
ใช่
ว่าขายของไม่ได้ท่านเคยรับรู้ถึงความทุกข์ของชาวบ้านตาดำๆบ้างไหม คำถามคือถ้าท่านทำอ่ะดิฉันก็จะอนุโมทนาสาธุไม่ใช่วันๆไปนั่งเทศอยู่ในห้องแอร์กับอีพวกหน้าม้าบริษัทที่มันแบบหากินกับความทุกข์ของชาวบ้านไปเทศเรื่องการทำมาหากินแล้วก็นั่งฟินกันแบบ หลงอยู่ในความแบบรวยแบบที่มันจอมปลอมอย่างนั้นน่ะ มันคือหลักสัมมาอาชีวะยังไง ท่านรู้ทันเขาหรือเปล่าท่านก็ไม่ได้รู้ทันเขาท่านยังพูดเลยท่านก็เป็นเหยื่อเขาเหมือนกันแสดงว่าท่านก็ไม่ได้รู้ทันคนพวกนี้ ฉะนั้นท่านต้องมานี่เปิดตาเนี่ยบางทีถอดแว่นออกบ้างก็ได้แล้วก็มาเปิดตามองทุกขสัตว์ของผู้คนในสังคมเนี่ยว่าไม่ว่าตั้งแต่เคสทองมาอะไรมาคนมันเดือดร้อนยังไงชาวบ้านถูกหลอกยังไง
แล้ว จริง
ออกมาดูบ้างแล้วว่าเทศอะไรอ่ะอยู่ฝั่งชาวบ้านบ้างเป็นปากเป็นเสียงแทนชาวบ้านเหมือนที่ท่านไปเป็นปากเป็นเสียงแทนเจ้าของบริษัทนั่นน่ะไป
จริง
support เขาไปเชียร์เขานั่นน่ะ ทำบ้างถ้าท่านทำดิฉันก็ศรัทธาท่านอันนี้ดิฉันพูดแบบกัลยาณมิตรนะท่านทำบ้างสิ ในเพจท่านถ้าท่านทำดิฉันก็ไม่ว่าอะไรถ้าท่านทำ
คือเราก็เห็นแล้วว่าเขาอะชอบอวยคนรวยๆ อัน
มันไม่ใช่คลิปตัดต่อหรอกครับคำถามคือคลิปตัดต่อแล้วเนื้อหามันครบถ้วนสมบูรณ์หรือเปล่าท่านพูดจริงหรือเปล่าที่ท่านบอกว่าท่านอ่านประวัติเขามา
นี้
ไปรู้กับเขาว่าโอ้โหเขาอะไรอ่ะใช้คำว่าอะไรอ่ะเหมือนไปบอกโอ้โหผ่านความทุกข์ยากลำบากมามากกว่าจนถึงทุกวันนี้อ่ะ แค่อ่านมาก็เชื่อเขาเลยทันทีเลยเหรอ
อืม
คิดว่าประวัติเขาน่ะดูเป็นคนดีเพียงเพราะว่าเขาอยู่กับกลุ่มคนที่เป็นดาราเซเลบมีชื่อเสียงเหรอแสดงว่ายังไงอ่ะท่านนี้จะให้ดิฉันมองยังไงถ้าดิฉันเป็นฆราวาสดิฉันก็จะคิดว่าเอ้า ขนาดคนอย่างว.วชิรเมธีก็มองคนแค่เปลือกข้างนอกแบบนี้เหรอแค่โปรไฟล์เหรอมองคนแค่โปรไฟล์เพราะว่าเขาดูเป็นคนแบบดูเป็นคนดีแต่มันไม่ได้หมายความว่าเป็นคนดีอ่ะ เพียงเพราะว่าเขามี
อืม
ตัวแทนมีเครือข่ายเป็นพวกดาราเป็นคนมีชื่อเสียงแค่นั้นเหรอคำถาม ใช่ไหมมันก็ต้องมีโยนิโส่มนสิการสิเป็นพระนั่นน่ะ
อืมใช
เทศก็เทศได้แต่ก็ต้องเทศเตือนคำถามคืออย่างอ่ะสมมติว่าไปเทศกับบริษัทแบบนี้ถ้าสมมติเป็นพระก็ต้องไปเตือนว่าต้องระมัดระวังนะเรื่องการลงทุนเรื่องอะไรต้องใช้ความระมัดระวังให้ดีอย่าละโมบโลภมาก ว่างๆนิมนต์ท่านไปสอบสวนกลางบ้างนะไม่ได้ไปรายงานตัวนะแต่ไปดูชาวบ้านที่เขามาเดือดร้อนแล้วเขาไปร้องเรียนนั่นนะไปเห็นคราบน้ำตาไปรับฟังความทุกข์เขาบ้างแล้วท่านจะได้เอามาเทศมาโปรดเหมือนที่ท่านไปแบบไปฟินกับการอ่านหนังสือประวัติของเจ้าของบริษัทแล้วท่านไปโอ้โหนี่เขาผ่านความยากฟินเหลือเกินเขาประสบความสำเร็จร่ำรวยมาเนี่ย
ใช่